เรื่องราวของหลวงพ่อสุดเกี่ยวกับพลังอำนาจจิตที่อยู่ในรูปการสักยันต์ตะกร้อและก็เสือเพ่นนั้นโด่งดังมาก แม้แต่ตีใหญ่ขุนโจรชื่อดังที่เขาลือกันว่าหนังเหนียวและแคล้วคลาด ยังนับถือ
Gucci, Prada, Louis, на мне.
ไปมา หาสู่หลวงพ่ออยู่บ่อยๆ ตีใหญ่มีของดีคือผ้ายันกับตะกรุดของหลวงพ่อสุดไว้ป้องกันตัว ขนาดถูกตำรวจเป็นร้อยล้อมจับก็ยังหนีเอาตัวรอดไปได้จนใครๆลือกันว่าตีใหญ่มีวิชาล่องหนหายตัวได้ มีเรื่องเล่าถึงวันที่ตีใหญ่สิ้นชื่อคือวันนั้นก่อนที่จะหนีไปหลบซ่อนตัว ตีใหญ่ให้ลูกน้องขับรถพามาหาหลวงพ่อสุดที่วัดกาหลงแต่มาแล้วไม่พบหลวงพ่อก็เลยกลับออกมา ระหว่างที่รถออกมาก็โดนถล่มจากเจ้าหน้าที่ทั้งสองข้างทางนับไม่ถ้วนว่ากี่นัด จะเห็นว่าคนเราเมื่อดวงขาดมันก็ต้องมีอันเป็นไปแล้วก็เหตุที่ตีใหญ่มาหาหลวงพ่อสุดนั้นก็เป็นเพราะว่า พวงพระแล้วก็ตะกรุดของตีใหญ่หายไปก็เลยจะมาขอใหม่จากหลวงพ่อก็เลยมาพบจุดจบในวันนั้น หลายคนกล่าวว่าถ้าผ้ากับตะกรุดยังอยู่ตีใหญ่อาจจะยังไม่ตายแต่ถึงอย่างไรตีใหญ่ก็ก่อกรรมทำเข็ญไว้มาก พลังอำนาจจิตหรือว่าอิทธิฤทธิ์ใดๆก็มาอยู่เหนือกรรมไม่ได้สุดท้ายตีใหญ่ก็ต้องจบชีวิตลง ท่ามกลางการสาปแช่งของผู้คนและใครจะรู้ว่านั่นคือสิ่งที่หลวงพ่อสุดกำหนดให้เป็นไปด้วยหรือไม่ ยังมีเรื่องเล่าถึงอดีตนาวิกโยธินคนหนึ่งที่ได้รับเครื่องรางของขลังจากหลวงพ่อสุดไป เป็นเหรียญเสือเพ่นและก็รอยสัก ขณะที่รับราชการอยู่เขาถูกส่งไปปราบผู้ก่อการร้ายที่ท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า แล้วก็โดนถล่มขณะอยู่บนรถ จี เอ็ม ซี เพื่อนคนหนึ่งถูกยิงจนตาตุ่มหายไปทั้งแถบส่วนตัวเขาเองถูกยิงห้านัดกระสุนเข้ากลางหลังตรงยันพอดีเสื้อทะลุเป็นรู แต่กระสุนกลับไม่เข้าเนื้อแล้วก็ไม่มีบาดแผลเพียงแต่เป็นรอยจ้ำจ้ำเท่านั้น ส่วนอีกคนเป็นศิษย์หลวงพ่อสุดเหมือนกันคนนี้เป็นโรคที่ตาต้องเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลศิริราช ระหว่างการรักษาต้องฉีดยาเพื่อผ่าตัดเข้าใจว่าเป็นยาชา แต่พอฉีดเข็มฉีดยากลับไม่เข้าเนื้อเพราะคนนี้หลวงพ่อสุดสักน้ำมันครอบไว้ ผลสุดท้ายญาติต้องมานิมนต์หลวงพ่อสุดไปโรงพยาบาลเพื่อทำพิธีถอนคนป่วยจึงได้รับการฉีดยาและผ่าตัดเรียบร้อย ปัจจุบันวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาครได้นำร่างที่เป็นโครงกระดูกหลวงพ่อสุดบรรจุไว้ในโลงแก้วตั้งให้ประชาชนไปกราบนมัสการอยู่ที่ชั้นสองของศาลาการประเรียนภายในวัด ซึ่งทุกวันก็จะมีประชาชนและลูกศิษย์ที่เลื่อมใสแวะเวียนไปกราบสรีระของท่านไม่ขาดสายเลยครับ
Только Фенди ходит, и мне звонят из улиц. Перестань липнуть, я не улик. Катим, катим, крутим, крутим люк.